สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองนะครับทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องครับเป็นพยนต์ครับรถมือสองครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหม่ครับสุวินทวงศ์นะครับ46ครับที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงลำผักชีครับเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในย่านนี้นะครับวันนี้ด้านหน้าครับผมพามารีวิวครับรถเข้าใหม่ครับเป็นรถแบรนด์ครับลองยอดนิยมต้องบอกก่อนนะครับฟังก์ชันให้ครบในราคาเรทผ่อนเพียงแค่ 7,000 ปลายๆเท่านั้นครับ กับนิสสันนาวาร่านะครับ Calibre ครับ 2.5V ครับคันนี้เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี 2019 นะครับจดทะเบียน20คันนี้นะครับได้เป็นงานสีบรอนซ์เงินครับต้องบอกก่อนครับรุ่นของตัวนาวาร่านะครับของตัวรุ่น Calibre นะครับตัว 2.5 ตัว V คันนี้นะครับเป็นงานตัวท็อปแล้วนะครับสิ่งที่มานะครับผมจะมีเข้าใหม่นะครับอีกประมาณ 5 คันด้านหลังผมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นของตัว EL ปี 19.20 นะครับทั้ง 2 คันครับที่มีเข้ามานะครับจะเป็นตัวเลขไมล์ 90,000 โล 400,000 นะครับ 49,000 นะครับคันนี้ราคารุ่นเดียวกันตัว EL นะครับคันนั้นจะเป็นงานเบาะหนังนะครับราคา 459,000 บาท และจะมีรุ่นของตัว V นะครับที่เป็นตัวท็อปนะครับซึ่งจะมีนะครับระบบของตัว NAVI นำทาง แล้วก็งาน Air Auto ที่แบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวานะครับแต่ผมพามารีวิวครับรถคันนี้เลยผมบอกก่อนสภาพสวยนะครับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าไมล์อาจจะอยู่เพียงแค่ 120,000 โล แต่ราคาครับ 449,000 บาท ได้ตัวท็อป 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ฟังก์ชันจัดเต็มคันนี้ไปเลยนะครับ เรื่องที่แรกก่อนนะครับด้านหน้าครับจะเป็นงานไฟครับไฟเตอร์นะครับของตัวหลอดลูกแก้วนะครับ daytime นะครับของตัวงาน LED ที่เรียบร้อยผมต้องการแกะให้ดูรายละเอียดของตัวงานคันนี้ครับแบบละเอียดด้านในด้านนอกนะครับแต่ด้านหน้าครับเป็นงานโครเมียมนะครับเดี๋ยวเลขทะเบียนผมทำการครับโอนไปของทางกทมให้ฝาตัดบอกมีให้เรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์ที่มานะครับเป็นเครื่องยนต์ครับ DDTI VTS Turbo 163 แรงม้าที่มานะครับผมบอกเลยว่านะครับสายของตัวนาวาร่าได้เครื่องยนต์แรงๆคันนี้นะครับตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอนนะครับสภาพเด่นสังคมของตรงงานฝาโปร่งด้านหน้านะครับนี่คือสภาพแรกเข้าที่ถ้าทำลานชำระล้างนะครับเฉยๆยังไม่เก็บตรงงานนะครับด้านข้างนะครับล้อแม็ก18 นิ้วปัดเงาสภาพเดิมด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสและผมบอกเลยว่าคันนี้มัดมาพร้อมกับยางของตัว BF Goodrich นะครับได้ปี 2000 นะครับ25นะครับได้ยางปีใหม่นะครับปี 2025 แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเช็คให้ดูนะครับยาง BF Goodrich นะครับยี่ห้อนี้เป็นปี 2000ครับ25 แล้วนะครับ สียางครับที่ให้มานะครับเจ้าคันนี้นะครับหน้ากว้าง 265 ความหนา 60 เป็นยาง R18 แล้วนะครับสภาพหน้ายางนะครับสวยเดิมด้วยยางปีใหม่ๆของตัว BF Goodrich
นะครับไม่มีรอย
ปี 2025 ใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะครับด้านในสภาพโช้คครับแรกเข้านี้อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับเป็นปกติของการใช้งานของตัวรถกระบะอยู่แล้วนะครับแต่ให้ดูซุ้มล้อพลาสติกครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับบันไดด้านข้างทั้งสองฝั่งผมบอกก่อนนะครับข้อแตกต่างของตัวรุ่นที่เป็นตัว EL กับตัว V คืองานบันไดด้านข้าง เขาจะตัดเฉดสีนะครับที่เป็นงานสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นของตัวที่เป็นตัว EL เขาจะเป็นงานบันไดนะครับสีดำนะครับด้านข้างนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ แต่สิ่งที่มาครับกล้องรอบคันนะครับเขามีให้เหมือนกันนะครับ รุ่นของตัวนี้นะครับ ผมพาไปดูแผงประตูระบบสมาร์ทที่มีให้มานะครับ เหมือนกันกุญแจ keyless นะครับ ผมมีให้นะครับ2ดอกนะครับกุญแจด้านใน keyless 2ดอกแล้วนะครับ แต่สิ่งที่มางาน Air Auto นะครับ รุ่นของตัว V นะครับเป็นงาน Air Auto ที่แบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวาแล้ว และก็แผนที่ map นะครับของตัวนะครับรุ่นของตัว V ที่มีให้มา และคันนี้มีกล้องบันทึกด้านหน้า พร้อมกระจกตัดแสงอันออโต้แต่งานเบาะเขาจะเป็นงานเบาะผ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับรอยโครงสร้างสปอตเป็นอาร์คด้านข้างนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยนะครับของการตัดต่อหรือการเคาะงานของตรงงานโครงสร้างนะครับมาตรฐานของเราเพชรยนต์นะครับเปิดมามากกว่า 25 ปีนะครับเรารับประกันลงในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับ ถ้าเรารับรถไปนะครับจะรถพลิกคว่ำครับจมน้ำครับหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนครับเต็มจำนวนด้วยมาตรฐานของการตรวจสอบจากบริษัทของตัว Good Inspection ครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างตัวรถครับให้อีก 274 รายการนะครับฉะนั้นแล้วลูกค้าสบายใจได้ว่ารถของเราทุกคันครับขึ้นแพลตฟอร์มตรวจรายของตัวโครงสร้างครับตัวรถให้ครบถ้วนแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับผมพาดูนะครับโครงสร้างด้านข้างครับของตรงงานเสา A ฝั่งซ้ายนะครับของน็อตครับไม่มีการแกะการขยับ mark สีแต้มสีตามของน็อตด้านในนะครับซอกนะครับไม่มีริ้วรอยของการขันของตัวงานชุดประแจนะครับด้านข้างนะครับพลาสติกขึ้นรูปสภาพสวยเลยนะครับด้ามจับงานโครเมียม central lock มีครับให้มากระจกลดลงเป็นงานไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นที่วางขวดน้ำแก้วน้ำงานลำโพงครับด้านข้างมีให้เรียบร้อยนะครับผมไล่ให้ดูแถบทีคนด้านข้าง สภาพเดิมสวยนะครับคันนี้นะครับลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับและหลักของการดูตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมนะครับจากโรงงานครับดูง่ายๆนะครับหนึ่งต้องไม่แข็งเกินไป หรือนิ่มเกินไปต้องทำการจิกเข้าเห็นรอยเล็บนะครับนี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมนะครับจากโรงงานผมให้ดูโครงสร้างงานเสาบีด้านข้างนะครับไม่มีการแกะหรือคราบสนิมของตรงงานด้านข้างนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ ต่อมาผมพามาดูออปชั่นด้านหลังนะครับ ผมบอกว่าคันนี้จะเป็นงานเบาะผ้า แต่ผมจะมีนะครับคันสีดำเป็นงานเบาะหนังนะครับคันนั้นเลขไมล์ประมาณอยู่ที่ 70,000 โล นะครับผมจะมีเข้ามาด้วยกัน 5 คัน รุ่นตัว V นะครับเบาะหนัง 1 คัน ไมล์40,000 โลนะครับและ 70,000 โลเป็นงานเบาะผ้า แต่รุ่นของตัว EL นะครับราคา 449,000 นะครับคันนั้นไมล์เพียงแค่ 50,000 แล้วก็สีขาวมุกจะเป็นไมล์เพียงแค่ 90,000 โลนะครับราคา 449,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 7,000 ปลายเท่านั้นครับ สิ่งที่มาด้านหลังครับเหมือนกัน Air Console นะครับด้านหลังมีให้เรียบร้อยนะครับเบาะเป็นงานเบาะผ้ารองรับนะครับของตัว ISOFIX แล้วเรียบร้อย และข้อดีของเขาเบาะครับสามารถทำการปรับพับขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะมีชุดประแจแม่แรงอยู่ด้านล่างเรียบร้อยนะครับนี้ให้ดูสภาพด้านในนะครับ สภาพเดิมนะครับสวยเดิมเลยนะครับเป็นงานเบาะผ้า แต่ข้อดีของตัวเบาะผ้าของเขาก็ถือว่ามีข้อดีนะครับ กรณีที่รถตากแดดจะไม่ร้อนนะครับ แต่ลูกค้าสามารถทำการเป็นทำการหุ้มงานเบาะหนังได้ ซึ่งราคาจะอยู่รอบคันที่ผมเคยดูนะครับ เคยติดตั้งให้ลูกค้าก็อยู่ประมาณสัก 4-5 พันเท่านั้นครับ เป็นงานเบาะหนังนะครับ โครงสร้างด้านข้างนะครับ ผมให้ดูริ้วรอยนะครับ รอยสวัสดิ์เป็นอาร์คด้านข้างนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อหรือการเคาะงานของตรงงานโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างด้านข้างนะครับ ด้านในหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับ แผงประตูสภาพเดิมนะครับคันนี้นะครับปุ่มล็อกเหล็กมีให้นะครับ ผมไล่มาให้ดูนะครับ ด้านหลังจะเป็นงานเบรกดำนะครับ สภาพของตรงงานแม็กสวยเดิมเลยแทบไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับ และยางเป็นยางของตัว BF Goodrich ได้ปีนะครับ2025 แล้วนะครับ เป็นยางปี 2025 นะครับผมเช็คให้ละเอียดเลยครับรอยแค่ซีโครงสร้างด้านในนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับคันนี้ไม่มีคราบสนิม อาจจะมีคราบลูกรังนะครับ ปกติของการใช้งานของตัวรถกระบะเนี่ยอยู่แล้วนะครับสติ๊กเกอร์เคเบิลด้านท้ายมีให้ ไฟท้ายสวยใสสภาพเดิม กล้องมองรอบคันมีให้เรียบร้อยแล้วกันชนด้านท้ายเป็นงานโครเมียมตัดนะครับ กล้องมองหลังมีให้ ด้านบนไฟเบรกด้วย3นะครับ มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูงานช่วงล่างนะครับ สภาพแรกเข้านะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับ โช้คเดิมนะครับแหนบเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับเรื่องเศษฝุ่นไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวทำการชำระล้างงานช่วงล่างให้ใหม่นะครับ ก่อนปล่อยนะครับ แต่ให้ดูงานด้านท้าย นะครับถังดับเพลิงครับปุ่มมีให้คันนี้นะครับถังดับเพลิงมีให้เรียบร้อย สภาพของตรงด้านท้ายนะครับหัวน็อต ไม่มีการแกะนะครับการขยับสภาพด้านท้ายนะครับ สภาพสวยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการเก็บงานครับให้หมดนะครับปกติของการใช้งานของตัวรถกระบะนะครับ อาจจะมีค่าพวกเศษสนิมนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า เศษสนิมนะครับของรถกระบะมีทุกคัน แต่เป็นงานเศษสนิมของตรงงานผิวเนื้อของตัวนะครับโครงสร้างของตัวเหล็กเท่านั้น แต่ไม่ได้ถึงขนาดกัดกร่อนลงไปนะครับ กินถึงขนาดตัวถังด้านล่างนะครับ ให้ดูโครงสร้างของน็อตนะครับด้านข้างสภาพเดิมนะครับ ต่อมาผมพามาไล่เรียงครับ ให้ดูบอดี้ผิวพรรณฝั่งขวาสเกอร์ด้านข้างอยู่ครบเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมได้ยางปีใหม่ครับปี 2025 ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบันไดด้านข้างนะครับ ตัดให้ดูเข้ากับสีบรอนซ์เงินครับคันนี้นะครับ ระบบ smart key แผงประตูมีให้นะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับ สภาพเดิมนะครับ ทุกอาชีพของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานครับบริษัทครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจครับมีประกันสังคมนะครับ หรือทุกอาชีพที่มีเอกสารชัดเจน ขอให้มีเครดิตครับรับไปเดือนดอกเบี้ยนะครับ ตอนนี้นะครับโปรครับ สาขาใหม่นะครับ เรายังยืดเวลาถึงเดือน 11 นะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 4 ปีนะครับ 2.49 นะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุด 7 ปีนะครับ 84 งวดในเรทผ่อนเพียงแค่ 7,000 ปลายๆเท่านั้นครับ ได้กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ฟังก์ชันครบ และได้ความอึดความถึกความทน และเครื่องยนต์ตัวแรงๆครับ ในราคาเพียงแค่ 449,000 บาท ได้รุ่นของตัว V Option นะครับ ให้พร้อมเลยนะครับ ต่อมาผมพามาดูนะครับงานภายในว่าออปชันของตัวรุ่นที่เป็นตัว V นะครับได้อะไรมาบ้างนะครับ สภาพภายในนะครับเป็นเพจด้านข้างนะครับด้านข้างมีให้เรียบร้อยนะครับเป็นเพจเบลโรงงานนะครับ มาร์คสีแต้มสีกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีเส้นล็อกให้เรียบร้อยกระจกมองข้างนะครับได้มีงานออโต้ฝั่งบานคนที่ขับนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านข้างสภาพสวยเดิมนะครับให้ดูริ้วรอยไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับรอยสภาพเป็นอาร์คด้านข้างนะครับผมจะทำการแกะให้ดูนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับวันนี้นะครับไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อครับหรือการเคาะงานนะครับให้ดูสภาพของตัวงานภายใน นะครับ ขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับต้องบอกก่อนนะครับผมถ่ายช่วงเย็นอาจจะมืดนิดนึงนะครับแต่ผมพยายามจะเปิดคอนโซลไฟด้านหน้าให้เห็นออปชั่นงานภายในทั้งหมดนะครับ เลขไมล์120,000 โลรถปี 19.20 ถ้าเฉลี่ยใช้งานครับไม่เกิน 20,000 กิโลต่อปีนะครับด้วยออปชั่นที่ให้มารุ่นของตัว V นะครับผมบอกเลยข้อเปรียบเทียบนะครับรุ่น EL กับตัว V นะครับแอร์เป็นงานออโต้แล้วนะครับที่แบ่งอุณหภูมิด้านชั้นขวานะครับ2นะครับก็คือแผนที่นำทางนะครับรุ่นของตัว V จะมีให้มาแต่คันนี้จะเป็นงานเบาะผ้า แต่ถ้าลูกค้าต้องการหุ้มงานเบาะหนังก็ได้นะครับประมาณ rate ประมาณสัก 4-5,000 เท่านั้นนะครับกล้องมองหลังมีให้เหมือนกันออปชั่นนะครับกล้องมองรอบคันนะครับมีให้เหมือนกัน นะครับมีให้เหมือนกันไม่แตกต่างรุ่นของตัวที่เป็น EL ด้านหน้า2คันนี้นะครับไมล์ 90,000 กับไมล์เพียงแค่ 50,000 โลนะครับ 449,000 ทั้งคู่นะครับไมล์ 90,000 โลกับไมล์ 50,000 โลนะครับ ต่อมาผมพาดูระบบหัวเกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็น7 สปีดนะครับแตกต่างรุ่นของตัวเกียร์ธรรมดาที่เป็น6 สปีดถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติเขาจะเป็น7 สปีดแล้วนะครับหัวเกียร์สภาพสวยนะครับด้ามงานของตัวคอนโซลด้านล่างเป็นงานโครเมียมตัดด้วยงานสี piano black นะครับเบรกมือนะครับเป็นงาน manual นะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีให้นะครับวัสดุด้านข้างจะเป็นงานผ้าแต่หุ้มงานเบาะหนังได้ครับไม่ใช่ปัญหาแล้วด้านในจะมีพาวเดอร์ที่งานนะครับคู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบนะครับแล้วก็มีกุญแจให้2ดอกนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้กล้องบันทึกด้านหน้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับราคาดีสภาพสวยเดิมในราคาเพียงแค่ 449,000 บาทกับเจ้านิสสัน Navara Calibre 2.5V ปี 2019 จดทะเบียน 20 คันนี้ครับได้กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ฟังก์ชันครบๆคันนี้ครับไปใช้งานในราคาผ่อนเพียงแค่ 7,000 ปลายๆครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับรายของตัวรถหรือเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์ครับกับทางผมเซนต์ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดูแลเคสให้แต่ต้นครับจนจบแน่นอนครับผมพามาดูนะครับห้องเครื่องด้านหน้านะครับสภาพแรกเข้านะครับ ต้องบอกก่อนครับเครื่องยนต์เนี่ยคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ครับของตัว DDT I นะครับ VGS Turbo 4สูบวาล์ว163แรงม้าที่มานะครับนี่คือสภาพเครื่องยนต์แรกเข้าใหม่ๆรอบเครื่องเดิมๆฝาครอบเครื่องครับไม่มีรอยถลอกนะครับเป็นตัว VGS Turbo แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับงานฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยของการเกะหรือการขยับได้มาจากงานก็ซอกแก้มฝั่งซ้าย สภาพของตัวคานนะครับด้านท้ายสภาพสวยเดิมนะครับไม่มีคราบสนิมไม่ว่าจะเป็นคานด้านหน้านะครับนี่คือสภาพแรกเข้าไม่มีคดไม่มีงอหรือการชนโครงสร้างครับดูจากงานด้านใน นะครับสภาพสวยเลยนะครับคันนี้นะครับคันด้านหน้านะครับไม่มีรอยนะครับรับประกันลงในสัญญาซื้อขายชัดเจนเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับงานฝากระโปรงนะครับถึงความร้อนไม่รอยฉีกขาดครับไม่ว่าจะเป็นงานฝากระโปรงด้านหน้าสติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนี่คือสภาพได้เข้าเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับผมทำการเก็บงานให้หมดริ้วรอยขนแมวนะครับล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ดูแลการขายครับ1เดือนเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์นะครับ4ระบบดูแลลูกค้านะครับ1เดือนเต็มๆเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับผมเก็บงานให้ 100% ก่อนให้ลูกค้าก่อนส่งมอบแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ฟังก์ชันครบๆไว้ใช้งานใน rate ราคาผ่อนเพียงแค่ 7,000 ปลายๆกับราคาเพียงแค่ 449,000 บาทนะครับคันนี้รุ่นของตัวปี 19.20 นะครับและจะมีรุ่นของตัวนะครับที่เป็นตัว EL นะครับ2คันนะครับ 449,000 บาทไมล์สีขาวมุกครับเป็นงานไมล์ 90,000 โลนะครับแล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงินนะครับไมล์เพียงแค่ 50,000 โล แล้วก็จะมีสีดำ2คันรุ่นตัว V ที่มีเข้ามานะครับราคานะครับถ้าหลักหมื่นอยู่ที่ 459,000 ถ้าไมล์ประมาณ 80,000 อยู่ที่ 449,000 ซึ่งราคา rate ผ่อนไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับในราคานี้นะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์ครับทักเข้ามาสอบถามนะครับไลน์ของตัวรถหรือเงื่อนไขของทางการจัดไฟแนนซ์ครับกับทางผมเซลเม้งก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดูรายละเอียดเคสครับตั้งแต่ต้นครับจนจบแน่นอนครับก็จากกันนะครับฝากกดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์ครับรัวรถมือสองนะครับเพื่อจะไปพาอัปเดตรถสวยๆครับของทางสาขาเพชรยนต์นะครับที่สุนทงนะครับถัดไปนะครับวันนี้คณะเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ